โอเคเอาละฮะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับเกมนะฮะอัศวินเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคยกับผมนะช่อง Aunn Gamer นะครับผมนะวันนี้ก็มี patch เล็กๆน้อยๆนะ patch ที่เอ่อหลายๆคนนะครับเอ่ออาจจะไม่ได้คาดหวังไว้นะฮะ <laughs> เออเป็น patch ใหม่เอ่อแล้วยังไงดีอะลิเลียเขียวแล้วกันนะฮะอ่ะตรงๆไปเลยแล้วกันนะครับเป็น patch ของน้องลิเลียเขียวนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับรอแต่ลิเลียฟ้านะเออนะครับตัวดีๆแบบเข้าตู้ Step Up นะครับตั้งแต่เอ่อเซิร์ฟเวอร์ประกาศเมื่อวานนะครับว่าจะมีกิจกรรม Step Up เข้ามาในวันนี้ นะครับทุกคนก็ตั้งตารอว่าเอ้ยอาจจะเป็นตัวนั้นตัวนี้ลิเลียฟ้าแน่ๆเลยตามเนื้อเรื่องนะฮะเพราะว่าในเจเอ่อญี่ปุ่นเนี่ย นะครับไอตัวลิเลียเขียวเนี่ยเขาเป็นตัวแจกฟรีใน Step Up นะครับก็สุ่มลิเลียฟ้าตามปกตินะฮะแล้วก็เอาแต้มเนี่ยไปแลกลิเลียเขียวได้นะอันนี้คือน้องๆบอกมานะครับแต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็แจ้งผมไว้ที่คอมเมนต์ ได้เลยนะครับผมอ่ะซึ่งกิจกรรมไม่มีเลยฮะวันอังคารนี้ไม่มีเลยมีแค่ reset เพชรเอ่อหนึ่งคูณหนึ่งนะครับที่เราเติมสิบได้สิบเติมร้อยได้ร้อยนั่นแหละนะครับแล้วก็มีตู้เข้ามาแค่นั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะกันนะฮะตรงนี้ อ่าอันนี้ Step Up อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้อ่ะผมไปดูสองอย่างเลยแล้วกัน นะครับผมนี่เห็นไหม แล้วก็จะจะเป็น Step Up นะเหมือนตู้ที่แล้วที่เป็นอ่าอลิซาเบธ นะครับผมอัญเชิญหนึ่งครั้งนะฮะได้สิบแต้มสองครั้งเนี่ยครั้งที่สองจะใช้แค่หนึ่งเพชร นะครับก็จะสุ่มได้สิบเอ็ดตัวฉะนั้นเนี่ยนะระดับความคุ้มค่าของตู้เนี้ย นะครับผมให้สุ่มแค่สองครั้งก็พออย่างน้อยก็ได้เอ่อ เอส อาร์ ซ้ำก็ยังดีหรือว่าตัว ตัว เอส อาร์ มาอัพอันตรง ulti อะไรก็ว่าไปนะครับระดับความคุ้มค่านะสำหรับผมนะประมาณแค่สองรอบ นะครับก็เพียงพอแล้ว นะแต่ถ้าใครชอบสะสมน้องจริงๆเนี่ยนะครับก็เอาไว้ได้นะเดี๋ยว skill น้องเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมอ่าอันนี้มันเหมือนกันนี่ว่าโอ้ผมขอโทษนะครับ อันนี้ผิดแหละแป๊บนึง โอเคอ่านี่เป็น Step Up นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับ ไอ้บ้ารูปเดียวกัน <laughs> เอออันนี้รูปหนึ่งจะเป็น skill น้องอ่ะอันนี้นี่นี่โอเคโอเค เออนะครับผมก็เปิดผิดอันขออภัยนะครับ อ่ะนะอันนี้จะเป็น skill น้องนะครับ skill น้องแต่เดี๋ยวผมให้ดูในในเกมนะครับน่าจะชัดเจนกว่านี้คร่าวๆนะครับผมนะในเกมน่าจะชัดเจนกว่านะตัวนี้ตัวหนังสือมันเล็กนะครับน้องๆอาจจะยังไม่เห็นเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคมาดูในเกมดีกว่านะฮะเออเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะสั้นๆแหละเพราะว่า patch มันนิดเดียวนะครับผม อ่ะนี่เลยนะครับแต่ระดับความคุ้มค่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเปิดสองรอบ นะครับคุ้มค่าที่สุด นะครับผมแต่ถ้าเปิดมากกว่านี้ก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันนะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้เด่นด้านใดด้านหนึ่งเลยนะครับสำหรับลิเลียเขียวนี้นะครับแต่ระดับความน่ารักเนี่ย นะครับผมว่าโอเคเลย นะฮะก็ทรงก็ประมาณมิลิมครับนะฮะหน้าลงน่ารักเออดูดิหน้าตาดูบ้องแบลอนิเมะอนิเมะนะครับผมเออน่าสนใจในการเปิดอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill น้องกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันน่าจะเข้าตู้สุ่มไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมจะดูอัตรากันนิดนึงนะฮะ อ๋อ ศูนย์จุดห้า เท่าเดิมครับ อุ้ยผมอยากได้นี่นะ อยากได้หมูฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะเปิด สักสองโลในคลิปนี้ไหมเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะ ขอตัดสินใจก่อนนะครับ แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากได้เลยไม่ได้อยากไปเปลืองเพชร แต่อย่างที่ผมบอกคือเราไปลุ้น เอ่อ เนี่ย ไอ้พวก เอส เอส อาร์ ซ้ำเนี่ยนะครับ เออ เอาไว้อัพ ulti หรือว่าเป็นพวก เอส อาร์ เนี่ยนะครับ มาอัพตัวประสานอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าได้ได้อยู่ เพราะว่ามันสองรอบแค่ สามสิบเอ็ด เพชรนะครับผม อ่ะ เรามาดู skill น้องกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เลย นี่ เนี่ยแค่เงาน้องยังน่ารักเลย ดูชุดดิ โอ้โห แบบ อย่างมิลิมเนี่ยจะเป็นแบบเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ทรงโตๆนิดนึงนะครับ น่ารักน่ารักแน่นอนฮะ ส่วน skill นะผมเป็นคันศรซิลฟิตใช่ไหมซิลฟีดซิลฟิตนี่แหละนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะเป็น skill เดียวนะครับผมและลด ความสามารถด้านโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ ดูจากความสามารถพิเศษแล้วเนี่ยก็เหมาะกับการ พี วี พี แต่ก็อย่าลืมว่าพอเพื่อนๆเปิดไปเสร็จแล้วเนี่ยคิงฟ้ามันก็ล้าง buff นะครับ ไม่ก็อลิสล้าง buff แต่เกมนี้แปลกอย่างหนึ่งคือว่าเอ่อ skill ล้าง buff เนี่ย นะครับแค่ดาวเดียวเนี่ยมันล้าง buff ทุกอย่างเลยอะเพื่อนติดอยู่ สี่ห้า buff buff ดาวเดียวแม่งล้างหมดเลยนั่นผมเลยแบบมันดูไม่ค่อยสมส่วนไงบอกไม่ถูกนะครับผม อ่ะ skill ที่สองเนี่ยเพิ่ม damage นะครับที่ศัตรูทั้งหมดได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นี้ก็ใช้ได้ นะครับแต่มันก็คล้ายๆกับบันเขียวอยู่ดีแหละใช่ไหมบันเขียวดูด stat มาเนี่ยนะครับทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้นก็คล้ายๆกันนะครับบันเขียวดูดแล้วฟาดแต่ก็ดีสำหรับคนที่ไม่มีบันเขียวนะอาจจะใช้ตัวนี้ นะครับเป็นตัวเปิดในการฟาร์มนะเปิดเพราะมันเป็น skill หมู่เปิดเสร็จฮาวเซอร์ก็ใส่เข้าไปนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าในการติดในการบอท auto เนี่ยนะครับน้องจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะมันเป็น ซี ซี สอง skill เลยอะผมว่าน่าจะใช้แน่นอนเลย นะครับอาจจะเป็นการเปิดด้วย skill นี้แล้วตามด้วย skill หนึ่ง นะครับแล้วก็ฮาวเซอร์ก็ปั่นอีกทีหนึ่งผมว่าก็นั่นค่อนข้างจะโอเคนะนะครับถ้าใครไม่ไม่มีบันเขียวนะครับเออก็ถือว่าใช้ได้แก้ขัด ulti เป็น ulti หมู่ครับ นะครับลดแรง skill และลดเกรดท่าไม้ตายนะครับผมคล้ายๆฮาวเซอร์เหมือนกัน นะครับแต่ฮาวเซอร์มันจะไม่ลดเกรดไม้ตายมั้งนะครับแต่เนี่ยมันลดแรง skill ด้วยนะครับเป็น skill หมู่ก็ถือว่าโอเคนะส่วนเอกลักษณ์นี่ย่ำแย่เลยครับ นะลดพลังโจมตีศัตรูทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี ที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นตัวแบบ เอ่อกึ่ง พี วี พี อ่ะนะฮะแต่ถ้าฟาร์มได้ไหมก็ได้แต่เอกลักษณ์ก็ไร้ค่าไปเลย นะครับเอกลักษณ์ก็ไร้ค่าไปเลยนะแต่พอเราเอาไปลง พี วี พี จริงอย่างที่ผมบอกพอเราไป debuff เสร็จปุ๊บพอถึง turn นะครับคิงฟ้ามันก็ล้าง buff ให้ นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีประโยชน์ไหมนะครับในตอนใช้น้องจริงๆนะแต่ความน่ารักเนี่ยเอาไปเลย เอส เอส นะครับแต่การใช้งานเนี่ยผมสำหรับผมนะผมให้เกรด B พอ นะครับเกรด B แน่นอนมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยกิจกรรมนี่มีแค่นี้ นะครับอัพตู้ลิเลียเขียวเข้ามานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันเอาเขียวเข้า step up หรือเปล่านะครับเออเห็นน้อง spoil มาว่ามีแต่ฟ้าเท่านั้นที่เข้า step up ทำไมเอาลิเลียเขียวเข้ามาก็ไม่รู้นะฮะเออนะอะอย่างน้อยเวลาก็เหลือนะฮะเวลาก็เหลือเอาสักหน่อยแล้วกัน นะครับเอาสักสองรอบนะฮะผมปกติผมจะเปิดออก stream ตลอดนะครับวันนี้ผมเปิดแบบออฟไลน์ไปแล้วกันนะเปิดแบบช่วงทำคลิปนะให้น้องๆได้ดูบ้างนะฮะซึ่งเพชรก็ เอ่อต่ำต้อยร้อยเหลือเหลือเกินนะอาจัดมาสักหนึ่งผลงานฮะ เดี๋ยวมาช่วยลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมไม่มีดวงเลยฮะเรื่องการเปิด นะครับนี่คือเปิดอยากได้เอ่อพวกเหรียญ เอส อาร์ กับไอ้พวก เอส เอส อาร์ ซ้ำซะมากกว่านะครับ นี่เอาว่าเบ่งสู้ครับยังไงดีเปิดหน้าผากด้วยแต่ดูทรงแล้วเรียบร้อยกระเด็นยังหมาครับผม ไม่น่าได้แน่นอน <laughs> ดูทรงแล้วรอบแรกก็เกลือฮะ ไอ้คำว่าโลเดียวได้ผมไม่เคยเลย นะครับไม่เคยมาแบบว่าสิง ยู ไอ ดี ผมเลยนะครั้งเดียวได้อะไรเงี้ยนะครับไม่เคยเลยจริงๆส่วนมากขี้แพ้ตลอดนะครับ เฮ้ยเสมอว่ะ นี่ไง ทองล้วนเลยครับผม นะฮะดูดิยังไง เออไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยหกทองนะได้อยู่นะ อ่ะไปครั้งที่สองฮะหนึ่งเพชรอันนี้คุ้มอันนี้ยังไงก็คุ้มครับเพชรเดียวเนี่ย จัดไปฮะ ถ้าอาทิตย์หน้าลิเลียฟ้ามานี่จะเคืองมากแต่ผมว่าไม่น่ามาหรอกเฮ้ยไม่เปิดเหม่งเหรอวะ ถ้าเปิดเหม่งตาสัญลักษณ์ขึ้นเนี่ยมีลุ้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ลุ้นกันไปครับ อ่ะจัดไป เกลือก็ช่างมันครับ เรียบร้อยแผลตามสูตร ป่าเอสมาช่วยไหมไม่มีฮะ ตายยังหมาคากลางอากาศ โอ้ทองล้วนฮะไม่ต้องลุ้นเลยโอเคไป นี่แหละครับอำนาจของเกลือของเกมนี้ นะครับผมโอเคนะฮะสามสิบเอ็ดเพชร นะครับไม่เป็นไรเราได้เหรียญทองมานะครับพอสมควร นะครับเอาไว้แลกนั่นนู่นนี่โอเค นะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเปิดเกลือให้ดูเนี่ย ระดับความคุ้มค่าที่ผมบอกคืออย่างเงี้ยครับเปิดสองรอบ นะครับรอบแรกสามสิบรอบที่สอง หนึ่งเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะถ้ายังไงมีอัปเดตใหม่ครั้งหน้านะครับหรือว่าผมอาจจะสุ่มได้น้องขึ้นมาวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมารีวิวให้ดูละกันตู้นี้ถึงวันที่ ยี่สิบหกเหรอใช่ไหมเออยี่สิบหกเดือนห้านะครับ เฮ้ยก็อยู่แค่เจ็ดวันเองนี่หว่าโอเคฮะตู้นี้ประมาณเจ็ดวันนะเพื่อนๆ นะครับใครอยากได้น้องมาสะสมก็จัดไปฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ